นี่คืออาการปรากฏนะ อะไรเป็นเหตุใกล้ ทีละสัญญาปทัฏฐานา แล้วก็วาสติปัฏฐานะปทัฏฐานานี่เยอะเลย ทั้งกายาทิสะสติปัฏฐานาปทัฏฐานาอารัมมเนนะทันหังปฏิตะเป็นต้นรายละเอียดเยอะแต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆขยายไป มีสัญญาที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้ อันนี้หมายถึงสัญญาเจตสิกสรุปแล้วก็คือว่าหลายๆคน อย่าแปลกใจว่าทำไมจึงไปแปลว่าสติคือความจำ สติไม่ใช่ความจำ สตินั้นเป็น ส่วนหนึ่งของความจำนั้นไม่ได้เต็มรูปแบบนะ คำว่าสติคือความจำเนี่ยสสัญญาที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้ของสติ ก็แปลว่าถ้าท่านทั้งหลายจำอะไรไว้ได้ ถ้าจำแล้วเก็บเรื่องราวอะไรได้อารมณ์ที่เราจำได้นั่นแหละ จะเป็นที่ตั้งของสติหรือเป็นเหตุให้สติเกิดได้ง่าย เป็นเหตุให้สติเกิดได้ง่าย ฉะนั้นเวลาเราไปจำเรื่องอะไรไว้ไป mark เครื่องหมายเขาไว้ mark เครื่องหมายเขาไว้เป็นไปตามลำดับเนี่ยการ mark เครื่องหมายแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งไว้อันนั้นแหละจะเป็นเหตุใกล้ของสติ ทีนี้จะต่างกันยังไงเวลาวิธีคิด ว่าเราจะคิดว่าไอ้สัญญากับสติต่างกันตรงไหนมีใครตอบได้ มีไหม ลองยกอุปมาที่สติกับสัญญามันต่างกันยังไง ทีละสัญญาปทัฏฐานาแปลว่าอะไรสัญญาเป็นปทัฏฐานปทัฏฐานแปลว่า แปลว่าอะไร เป็นเหตุใกล้ <laughs> เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ <laughs> เพราะคำว่าปทัฏฐานมีพระตอบว่าเป็นพื้นฐานเลย <laughs> เป็นเหตุใกล้ ของสติ แปลว่าอะไรคำว่าเป็นเหตุใกล้ของสติ เมื่อเราจำอะไรไว้ แล้ว แล้วความจำนั้นแหละ จะคอยมากระตุ้นเตือนให้ระลึกได้ อ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาเราไป อ่าน เดินเดินเดินไปนี่นะเราเดินไปที่มุมห้องก็ได้ แล้วเราไปเห็นตัวอักษรตัวหนังสือที่เขียนไว้ เขียนว่าอ่า เขียนว่า อัฏฐะหรือเขียนว่าประโยชน์อย่างนี้นะ เราก็จำได้ปุ๊บอ๋อเขียนว่าประโยชน์อัฏฐะแปลว่าประโยชน์ พอเราจำได้ปุ๊บเนี่ย แล้วต่อมาเนี่ย เราเดินมา แล้วเราก็กลับไประลึกใหม่ อ๋อ เมื่อตะกี้ เราไปเห็นที่เขียนเขาไว้ที่เขียนคำว่าอัฏฐะแปลว่าประโยชน์ อันแรกนะเป็นสัญญานะทำกิจจำ กัดตามไประลึกหรือไปดึงกลับมาใหม่นี่เป็นสติ เป็นไปลักษณะแบบนี้นะเออสติกับสัญญามันมันเอื้อต่อกันอย่างนี้ ทีนี้ ที่จะเป็นสติหรือไม่ สังเกตตรงไหนต่อ การระลึกกลับไปต้องเป็นกุศลด้วย กุศลจิตต้องเกิดด้วย อันนี้จะเชื่อมโยงอะไรทีนี้จะเชื่อมโยงคนที่ชอบระลึกเรื่องไม่ดี เคยเป็นไหม เคยทำเคยประสบชีวิตประสบเรื่องที่ไม่ดีไว้ในอดีต เคยเจ็บปวดเคยทุกข์เคยทรมานเคยผิดหวังเคยท้อแท้ใครเคยเป็นบ้างไอ้โรคแบบเนี้ย เคยท้อแท้เคยผิดหวังเคยเจ็บปวดเคยทรมานอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราจำได้ พอหวนระลึกปุ๊บขึ้นมาเนี่ยอะไรตามมาแต่เนี้ย เครียดทุกข์กุ้มอันนี้เป็นสติไหม เป็นสติหรือไม่เป็นสติที่จริงการระลึกได้ทีแรกนะมันเป็นสติก็ได้ แต่การเผลอเลอการขาดสติไป ไม่รักษากุศลความดีไว้เนี่ย ไปปล่อยให้อกุศลแทรกก็ได้หรือเป็นอกุศลก็ได้ นะ คือมันอย่างนี้ไอตอนที่จำเนี่ยมันเป็นพยาบาทสัญญา ความจำไอความจำมันมีทั้ง พยาบาทกามสัญญาก็ได้ใช่ไหมเป็นเหตุใกล้ของของการระลึกได้ก็ได้ พยาบาทสัญญาวิหิงสาสัญญา เข้าใจคำว่ากามสัญญาไหม แปลว่าอะไร จำเรื่องกามคุณ จำในรูปที่สวยๆเสียงที่เพราะๆกลิ่นที่หอมรสที่อร่อยสัมผัสที่นิ่มๆเคยไหมจำเรื่องนี้ไว้มีบ้างไหม ที่คิดไปทีไรแล้วก็ยังความ เอ่อโหยหาอะไรอาวรณ์ให้กลับเกิดขึ้นมาใหม่ คนแก่ๆเนี่ยจะมีกามสัญญาเยอะ แก่ๆหมายถึงตัวเองด้วยนะถ้าพูดอย่างนี้ทุกคนจะได้สบายใจ พอนึกถึงกามสัญญาว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็รูปเก่าๆมาดู รู้สึกมีความสุขมากตอนนั้น โอ้โหมันดูตรงไหนก็รู้สึกว่าโอ้โหมันใครนะใครนะเนี่ย ให้สังเกตดูแต่ร้อยทั้งร้อยเวลาตายเนี่ย คนเอารูปตอนเป็น ดีได้มาตั้งหน้าศพหมดเลยนะ ไม่เคยมีใครเอารูปที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดตั้งหน้าศพใช่ไหม แล้วเวลาทำหนังสือก็จะต้องมีแต่รูปดีๆทั้งนั้นแหละ ไอ้รูปที่ไม่ดีไม่ค่อยเอามานั่น อันนี้บ่งบอกอะไร เราก็บอกเราไม่อยากให้ใครเห็นรูปที่ไม่ดี ที่จริง ที่จริงเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองแต่ว่าจริงๆคือตรงนี้ว่าตัวพยาบาทตัวกามสัญญาเนี่ย เวลาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลากลับไประลึกแล้วเนี่ยเราจะเกิดความอาลัยอาวรณ์ ถ้าพยาบาทสัญญาแล้วโดยส่วนใหญ่ระลึกแล้วเราจะเครียดเราจะโกรธหรือวิหิงสาสัญญาความที่เคยคิดเบียดเบียนทั้งหลายเหล่านี้ความจำประเภทเหล่านี้ ถ้าย้อนกลับมาเอามาระลึกแล้วเนี่ยโดยมากกุศลจิตจะไม่เกิดยกเว้นนะ ยกเว้นบุคคลที่เคยฝึกตนเองมาดี ถ้าเป็นบุคคลที่ฝึกตนเองมาดีทำสติปัฏฐานให้เกิดขึ้นได้จริงๆสามารถที่จะเอากามสัญญาพยาบาทสัญญาวิหิงสาสัญญามาระลึกได้อันนี้แปลว่า อย่างที่บอกว่ากามราคะ กำลังเกิดนะกามราคะ มีอยู่ก็รู้ชัดว่ากามราคะมีอยู่เนี่ยกามราคะไม่มีก็รู้ชัดว่ากามราคะมีกามราคะจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็รู้ชัดกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วจะละได้โดยประการใดก็รู้ชัดเนี่ยการที่จะสามารถเจริญสติจนสามารถเอาตัวกามราคะกามสัญญาพยาบาทสัญญาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเอามาเป็นอารมณ์ เอามาเป็นให้สติเข้าไประลึกได้เนี่ยแปลบุคคลเหล่านั้นต้องฝึกดี ต้องต้องกุศลจิตดีมากถึงจะสามารถฝึกดึงดึงดึงเอามาระลึกแล้วรู้สึกว่าไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านไม่กลัวเลย นะไม่กลัวเลย ถ้าอย่างเงี้ย แต่อันนี้ต้องต้องสภาพจิตดีจริงๆนะถึงจะสามารถกล้าเผชิญที่จะระลึกสิ่งที่ไม่ดีได้ แล้วพวกเราตอนนี้กล้าไหม ถ้าจะระลึกถึงความไม่ดีระลึกถึงบาประลึกถึงอกุศล สามารถที่จะฝึกจิตให้แข็งแรงแล้วก็เผชิญหน้าได้ เผชิญหน้าได้ประเภทที่บอกว่าไม่เกรงกลัวต่อบาปเลย แล้วระลึกปุ๊บเนี่ยสามารถไประลึกแล้วก็ละได้จริงๆด้วยแล้วไม่ต่อยไม่ปล่อยตนเองเนี่ยใจตนเองเศร้าหมองขุ่นมัวเลยเพราะสติรักษากุศลรักษาความดีไว้ ถึงแม้ไประลึกอารมณ์ที่ไม่ดีก็สามารถที่จะวิใช้ปัญญาไปวิจัยแยกแยะแล้วสมาทานจะไม่ให้บาปชนิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยชัด งั้นทีละสัญญาปทัฏฐานาเนี่ยมีสัญญาที่มั่นคงเนี่ย เป็นเหตุให้ระลึกได้จริงๆแต่ว่าสติคุณต้องแข็งแรงถ้าเป็นเรื่องดีๆนั้นไม่เป็นไรนะสติเกิดง่ายอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย หรือเคยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นความดีทั้งหลายสัญญาคือการจำกลุ่มเนกขมะ สัญญาอพยาบาทสัญญาอวิหิงสาสัญญาอันนี้เป็นเหตุใกล้ของสติง่ายมาก เช่นเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยถ้าดึงอารมณ์เหล่านี้มาระลึกปุ๊บเนี่ยใจผ่องใสทันทีเลย <laughs> นะการรักษาการการรักษากุศลจิตรักษาคุณความดีของตนเองเนี่ยไม่ไม่ค่อยลำบากในการรักษา เพราะการฉะนั้นใหม่ๆท่านในอนุสติท่านจึงสอนไงให้เจริญจาคานุสติศีลานุสติเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเอื้อ เอื้อต่อการที่จะทำให้สติเกิดขึ้น แข็งแรงได้ดีได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าหากไป เกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐานที่เป็นไปในส่วนของธรรมานุปัสสนาเนี่ย กามรากามฉันทะเป็นต้นเนี่ยโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ต้องใช้ความ ความกล้ากล้าอาถรรพ์ของสติ แล้วก็มีสติปัฏฐานมีกายเป็นต้นเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ตรงนี้เป็นเรื่อง ที่บอกว่าสติ ถามว่าสติเนี่ยเมื่อสักครู่สติเป็นธรรมชาติที่มุ่งมุ่งต่อมุ่งสู่อารมณ์เหมือนกันใช่ไหม แล้วสติกับมนสิการต่างกันตรงไหน มนสิการเป็นธรรมชาติที่มุ่งและนำสัมยุตธรรมสู่อารมณ์เหมือนกัน และสติเมื่อสักครู่ที่อามาบอกว่า เป็นสภาพธรรมที่เป็นเหตุมุ่งหน้าตรงสู่อารมณ์ของจิตเหมือนกัน เป็นสภาพที่ตั้งมั่นก็ถือว่ามุ่งเหมือนกันต่างกันตรงไหนรู้ไหม เหมือนกันต่างกันไงมนสิการมีลักษณะนำธรรมะที่เกิดพร้อมกันกับตนมุ่งสู่อารมณ์นะ เพราะเป็นเหมือนให้อะไร ให้ธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนเข้าสู่อารมณ์ส่วนสติเนี่ย มีลักษณะมุ่ง มุ่งตรงต่ออารมณ์นะโดยไม่ทำให้อารมณ์หายไป เห็นไหมมันต่างกันเนี่ยมนสิการเนี่ยมุ่งตรงสู่อารมณ์แต่ไม่ได้รักษาอารมณ์ แต่สติเนี่ยมุ่งตรงสู่อารมณ์แต่รักษาไม่ให้อารมณ์หลุดไปหลุดไปจากใจด้วยนี่ต่างกันนะ สติกับมนสิการเนี่ยมีความต่างกัน มนสิการเนี่ยมุ่งและนำสัมยุตธรรมสู่อารมณ์เท่านั้นเองแต่อารมณ์ก็หลุดลอยหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยไม่รักษาอารมณ์นั้นไว้แต่ถ้าสติถ้าจะมุ่งตรงสู่อารมณ์ใดปุ๊บก็จะไม่ให้อารมณ์นั้นหลุดลอยไป เช่นมุ่งตรงต่อลมหายใจเข้าออกเนี่ยสติจะไม่ยอมปล่อยอารมณ์จากลมหายใจเข้าออกแต่ธรรมสิการเนี่ยมุ่งต่ออารมณ์ต่อลมต่อต่อลมหายใจเข้าออกจริงแต่ว่า ปล่อยให้ ลมหายใจเข้าออกหลุดลอยไปจากความรู้สึกเข้าใจยัง ให้มันมุ่งต่างกันนะเป็นเหตุแห่งการมุ่งสู่อารมณ์เนี่ยสติจะไม่ยอมปล่อยให้อารมณ์นั้นหลุดลอยไป ทีนี้ถ้าไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นหลุดลอยไปอ่ะเหมือนแล้วต่างจากต่างจากความโกรธนะอย่าลืมนะ เวลาเราโกรธใครเนี่ยเราจะระลึกอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละมันคนละเรื่องกับสติ ถ้าสติเขาจะเป็นรักษากุศลรักษาความดีไว้ <laughs> กุศลจิตต้องเกิดใช่ไหม นี่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นมนสิการมีลักษณะมุ่งตรงต่อต่ออารมณ์โดยประกอบธรรมที่เกิดพร้อมกับตนไว้กับอารมณ์นั้น แต่ว่าสติเนี่ยมีลักษณะมุ่งตรงต่ออารมณ์โดยไม่ทำให้อารมณ์นั้นหายไป เนี่ยลักษณะมุ่งมุ่งมุ่งคนละอย่าง สติจะมีอาการอารักขา รักษาอารมณ์นั้นไว้ เพราะอารมณ์นั้นเอื้อเอื้อที่จะทำให้ จิตนั้นมีความตั้งมั่น จึงต้องรักษาอารมณ์นั้นไว้ เพราะสติเป็นเวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยระลึกระลึกแล้วเนี่ยเขาต้องการจะกระตุกธรรมะที่เกิดพร้อมกันกับเขาโดยเอกคตาให้มีความตั้งมั่น ฉะนั้นสติก็เป็นด่านหน้าในการระลึกในการระลึก พอระลึกอารมณ์นั้นบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็รักษาอารมณ์นั้นไว้รักษากุศลความดีนั้นไว้ด้วย เพื่อจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้กับตัวสภาวธรรมที่เกิดพร้อมกันกับเขาโดยเฉพาะสมาธิให้มีความแนบชิดและแนบแน่นต่ออารมณ์นั้น พอแนบชิดแนบแน่นต่ออารมณ์นั้นแล้วสตินี่แหละ ก็จะดึงอารมณ์นั้นมาเพื่อให้ปัญญามาทำกิจในการตรวจตราวิจัยและแยกแยะนี่เป็นไปลักษณะแบบนี้นะ ยากไหมล่ะ นั้นถ้าถ้าเข้าใจเรื่องสตินี่ก็จะเริ่มเข้าใกล้ เข้าใกล้สติปัฏฐานมากขึ้น เพราะสำคัญมากใช่ไหม